สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง โค้งสุดท้าย เซียนกทม หรืออาจารย์กทมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่องวดว่าหันนี่อาจารย์มาเป็นงวดแรกค่ะ เพิ่นว่าเลขวิ่งบนเพิ่นนี่บ่หลุดจักเที่ยที่น้ำเชียร์ค่ะ ตัวเดียวพร้อมเข้ามาเป็นสิบงวดค่ะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็บ่มีทุนในการวิ่งค่ะ อ่าประกบคู่ เอ่อเพิ่นกะ เขาแน่บ่เขาแน่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นกะบ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะ มางวดแรกเพิ่นให้วิ่งบนแปดเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม เข้าแปดค่ะ ประกบคู่บ่เข้าค่ะ เพราะว่าเลขอะออกเจ็ดแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก่อนหน้านั้นอาจารย์เพิ่นกะ ปล่อยออกไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อาจารย์เพิ่นกะสิมาปล่อยแนวทางโค้งสุดท้าย เอาขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะฝนตกบ่คะอาจารย์
โอ้ยทุกมือครับทุกมือ
โอ้ทุกมือ น้ำเชี่ยหัวก็เจอสองมือแล้วอาจารย์
เดี๋ยว
ค่ะ มื้อนี้หมดมือเด้อาจารย์มื้อนี้
เป็นไง เออ
ค่ะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดค่ะ
สบายดีอยู่อ่ะ
สบายดีค่ะอาจารย์ กินข้าวแล้วบ่ค่ะอาจารย์
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้ฝนตกทุกมื้อเป็นตะท่วมบ่ค่ะอาจารย์
บางบางตัวก็ท่วมแล้วครับบางบ่ท่วมก็บ่ท่วมหรอก
อืมจักยามหยังเนาะอาจารย์
เออเขาต้มละลาย เขาต้มละลายรบกวนมื้อนี้เว้นแน่เล็กน้อย
บ่บ่เป็นหยังค่ะอาจารย์ <laughs> มันสิออกแล้วเดิค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
เออกินข้าวแล้วบ่ครับ
ยังค่ะอาจารย์
อ๋อ
ลดหุ้นลดหุ้นค่ะ
ครับผม
<laughs> เอาอาจารย์โค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายบนยังวิ่งตัวเก่าบ่ค่ะอาจารย์
เบียนเดิมครับเบียนเดิมบนล่างเบียนเดิมครับ
เหมือน เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมตัวใดค่ะอาจารย์หรือว่าเน้นตัวใดค่ะ
ครับ อ่าอันบ่ทันเน้นให้เลยเนาะ
บัวค่ะอาจารย์
อ๋อ หาหาเขาก็อันหาเขาก็วิ่งบนอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะล่างวิ่งแปด
ครับ อันงวดนี้อันบนผมผมเน้นให้สองหางได้บ่
ได้ค่ะอาจารย์
มันหักเขาหักคอกันไหม
ค่ะ คู่ใดค่ะอาจารย์
อัน คันเลขสามตัวนี้สามห้าเจ็ดได้
สามห้าเจ็ดที่ค่ะอาจารย์
ครับคู่นี้เรามักเลขสามตัว
สาม มาแข้งค่ะคู่นี้
ครับ
สามห้าเจ็ด
คันสอง สองตัวก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าสามครับ
ห้าสาม
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เม็ดเดียว ล่างเข้าเดอาจารย์บาดนี่
ล่างเม็ดเดียวครับตรงกับความฝันแม่เอ้าคือมาตรงกันแท้ดอกเน้นกันซะบัดเนี่ย
ฝันว่าจั่งไหนคะอาจารย์
ฝันว่าผู้หญิงคนห้องมาแม่ครับเข้าหูเลยแม่
ค่ะว่า
มาตรงกับเลขเลขสูตรเขาแม่
เพิ่นเพิ่นบอกเลขบ่อาจารย์
ครับบอกเป็นตัวเลยวันนี้สองตัว
เคยฝันแบบนี้บ่ค่ะ
เคยครับฝันแบบนี้แหละแต่เก่าแม่นเลยล่ะ
โอ้คิวยื่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
เติบยื่น
จังหวะสิเน้นสิเน้นในคู่นี้แหละครับ
ค่ะ เพิ่นฮ้องว่าจั่งไหนก่อค่ะอาจารย์
เพิ่นเว้ากันคุยกันแล้วเจ้าไข่เพิ่นไปน้าไปดำน้าไปหยังไงครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้ากันเรื่องอิหยังไงเนี่ยเพิ่นเพิ่นมีผู้หญิงเพิ่นห้องมาผู้หนึงนะ
ค่ะ
เพิ่นห้องมาโอ้เลขนี่มันสองแปดเด้อสองแปดเด้อว่าซั่น
โอ้เลขสองแปดเด้อติ
อือสองแปดเด้อสองแปดเด้อเด้อ
ค่ะ
แล้วทางผมก็ให้ร้อนแปดสองเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์ กลับเอา
ผมก็เอ๊ะมาคิดเบิ่งแล้วมันคือตรงกันแท้ซั่นเนาะ
ค่ะ สองแปดแปดสองโอ้บ่แม่นสิเข้าดอกบ่อาจารย์
ครับ จังว่าคือเพิ่นคือให้ตรงกันแท้ซั่นเนาะกับความฝันกับแนวทางที่ผมให้เจ้าไปเนาะ
อืม
อืมเลขสูตรเขาเนี่ย
สองแปดแปดสอง อืม กลับเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับก็แม่นเน้นผมมาเน้นคู่นี้แหละครับล่างครับ
อาจารย์ผีบอกหนคนบอกขึ้น แปดสองแปดหนึ่ง
จังหวะ
<laughs> ผีบอกหน
จังหวะจดจะจด
ค่ะ
จะโจคิดเบิ่งเอาครับแต่ว่าเพิ่นบอกจังซี่เนาะ
แม่นอยู่อาจารย์เฮาก็เอาตามเขาเจ้าฮ้องมาหั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
สองแปดเด้อสองแปดเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหม
สองแปดเด้อผู้หญิงฮ้องใส่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
สองแปดกับ อาจารย์ จับให้ตั้งแต่ต่องวดก็คือ แปดเก้ากับแปดสองนี่เลขล่อออกเลยดิค่ะนี่
อืมแปดเก้าแปดสองแปดหกเนาะผมจับให้เนาะ
แม่นค่ะ
แยกล่างเอาเนาะ
แม่นแล้วก็เลขบนอาจารย์นี่เลขล่อออกก็คือหาเก้าอยู่ดีอาจารย์ตอนนี้
เตี้ย
แม่นค่ะปีนี้สิมาบ่
แต่ว่าผมผมมาทักกัน ห้าเจ็ดกับห้าสามเนี่ย
อืมมาค่ะเจ็ดกับหาสาม
ครับผม
<laughs> นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมโอ้ผู้หญิงห้องบอก
แต่ว่า แต่ว่าเขาก็ให้ซ้ำเก่าล่ะเลขเขาเขาไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับสิมาคู่ใดก็ปัญหามันเข้าก็อยู่ในนี้เขาล่ะ
ค่ะบ่หลายคู่ของอาจารย์ค่ะโดยเฉพาะเลขวิ่งเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เลขวิ่ง
ครับ
งวดแรกเพิ่นมาหากับเขาวิ่งแปดบนเจ็ดแปดเนาะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าประกบคู่บ่เข้าค่ะ
วันนี้ให้หาบนเปลี่ยนล่างให้กับเงิน
เลขวิ่งตัวเก่าสลับตำแหน่งกันซื่อๆนะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
งามอยู่เดิอาจารย์เลขอาจารย์ค่ะ บ่หลายคู่เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่หลายคู่
ครับ
ค่ะ เอาได้อีหยังกินค่ะอาจารย์
ผมผมก็ซื้ออาหารตามตลาดนะครับ
อืมก็ก็คิดฮอดอยู่เดะค่ะอาจารย์อยู่กรุงเทพแนวอยากแนวกินบ่อึดบ่อยากค่ะ
คือว่าชีวิตนี้
อยากกินหยังก็ได้กิน
แถวกรุงเทพก็คือว่าแหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดบัดอยู่กรุงเทพเพิ่นคิดฮอดบ้าน
บ่ได้เฮ็ดยาก
บัดอยู่อันกรุงเทพคิดฮอดบ้าน บัดอยู่บ้านคิดฮอดกรุงเทพเนาะอาจารย์ สลับ
ก็เป็นสลัด
แม่นค่ะ
ครับ
มนุษย์ <laughs>
เออเก็บธรรมดาแล้วบ้านเขาเนาะเมียงเขาเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ ได้สิสู่บ้านเฮาเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ไปไปบ้านเขากรุงเทพหรือซ้ำบ้านเขานั่นล่ะ
อะ ค่ะ เอาบัดนี้อาจารย์น้ำเสียก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับ ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลาย ๆ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เซียนกทมเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดว่าหันเพิ่นมาเพิ่นวิ่งแปดเข่าได้เถ่า
แม่น
แต่ว่าอาจารย์ประกบคู่บ่เข้าค่ะ
ครับ
เอ่อ งวดนี้ คลิปนี้เพิ่นมาเน้นให้ อันนี้เพิ่นปล่อยแต่ต่องวดเพิ่นได้นี่ค่ะ เลขวิ่งตัวเก่า
แม่นยังเป็นชุดเดิม
แต่ว่าแฮงสลับแหม
ครับ
งวดว่าหันแปดขึ้นบน <laughs> บัดนี้แปดลงล่าง
แม่น
ค่ะ เพิ่นมาเน้นให้เด้อค่ะสามห้าเจ็ดค่ะ สามห้าเจ็ดเน้นสองตัวเพิ่นเด้อค่ะ ก็คือ ห้าสามกับห้าเจ็ดค่ะก็อยู่ในตัวนี้ล่ะค่ะ ล่างเพิ่นเน้นตามความฝันเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมสองแปดมีแม่ยิ่งมาโซกันบอกเพิ่นเพิ่นว่านานๆที่เพิ่นสิฝัน ฝันบ่ได้เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมสองแปดค่ะเลขกลับนำในเด้อค่ะสองแปดแปดสองค่ะ เลขสามสุดนี่รอออกหมดกับตัวนี้อีก เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์หรือเซียนกทมค่ะ เลขวิ่งเพิ่นแม่นเด้อค่ะ เลขเป็นตัวเก่าแต่ว่า ตอนที่ปล่อยต่องวดนั่นเพิ่นว่าใกล้มือเพิ่นสิมาเน้นให้ให้เพิ่นไปคิดคักๆเกินเพิ่นคิดมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเน้นสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าสามบนเด้อค่ะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วเนาะค่ะสำหรับล่าง เพิ่นก็ มักคู่เดียวเด้อค่ะแปดสองสองแปดเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามียิ่งมาห้องบอกเพิ่นเด้อค่ะเขาเจ้าโซกันค่ะ เลขสิออกสองแปดค่ะ โซกันเลขออกสองแปดค่ะ คืออยู่ที่ค่ะท่านผู้ชมเลขล่อออกค่ะ โอ้แต่ว่าเลขบ่น่าลงทุนได้หลายเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอามาเข้ากระจัดเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะ
ครับ
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เอาเอ่อครีมตอนนี้ ขายดีบ่เฒ่า
แม่นครับผมครับได้รับความตอบรับจากพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี มาครับผมครับ
เท่าที่ดีใจที่สุดก็คือ คนเก่า
แม่นเพิ่นใส่ถือครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ เพิ่นใส่ถือค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เดะค่ะท่านผู้ชมเอ่อผู้ลางคนเพิ่นหน้าคล้ำแต่ว่าเพิ่นบ่มีกระบ่มีฝ้า
ครับ
คือน้ำเชีย
ครับ
น้ำเชียมีทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ทั้งกระและฝ้าหน้าดำหน้าแหล่ค่ะอ่าบางท่านเพิ่นเพิ่นหน้าคล้ำซื่อๆค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียก็อยากให้เพิ่นเอาไปใช้พอเพิ่นเอาไปใช้หน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ดีเดะเฒ่า
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นใช้อ่า
ชุดนี้เนาะ
ชุดนี้ค่ะ
ครับ
หน้าเพิ่นใสเพราะว่าคนข้างบ้านได้ทักเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเพิ่นแสบถ้าแพ้ถ้าคันนี่ให้หยุดใช้เด้อค่ะ
ครับ
ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใช้ค่ะเอ่อเฮาก็บ่รู้คือกันว่าหน้าแต่ละคนเอ่อสิใช้ได้บ่จั่งซี้แหมค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
เพิ่นถามเข้ามาว่าหน้าเพิ่นเป็นแบบนั้นสิใช้ได้บ่น้ำเชียบ่บ่การันตีเด้อค่ะ เอาไปทดลองเบิ่งก่อนค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
บ่แม่น ไอ ดี ไลน์ ครับผมเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ใช้ดีแป้งตลับค่ะ
ครับ
สามอย่างนี่ขายดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ขายดีค่ะอ่าสบู่ให้หน้าใสแก้ฝ้าเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เซรั่มให้หน้าบ่แห้งบ่เหี่ยว ให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ติดผ้าปิดจมูก แป้งตลับค่ะเอ่อแบบว่าใช้ดีอะค่ะเก่ามาเชียบางเที่ยน้ำเชียก็ทาให้เพิ่นค่ะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับ
เนียน เนียนไปกับผิวหน้าเลยครับผม
อืม
ครับ
อันอันที่น้ำเชียมักคือว่าบ่ติดผ้าปิดจมูกค่ะ
แม่น
นี่ค่ะ สามอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มน้ำหอมครับผม
ค่ะ
เป็นบำรุงผิวครับผมบำรุงผิวแล้วก็เป็นน้ำหอมในตัวด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มาเชียร์ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ ครับผมครับ
นี่ค่ะสามอย่างนี้ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ